สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็ นำเหรียญนะครับ วาระ100 ปีนะ100 ปี โรงพยาบาลกลางคน กรุงเทพก็คงรู้จักนะโรงพยาบาลกลางอยู่ตรงไหน นะครับ ถ้าคนต่างจังหวัดคงไม่รู้จักแต่โอเคละนะ เรามาดูความสวยงามของเหรียญนะครับเป็นเหรียญ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์รัชกาลที่5 9นะครับและข้างหลังนี่จะเป็นช้าง นะตราสัญลักษณ์ของกทม นะโอเค ก่อนที่เราจะไปดูเหรียญกันก็ เรามาคุยกันต่อ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง นะ EP ที่แล้วเราคุยกันว่า ใน คำสอนพระองค์ท่านนะของ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกว่า นะอดีต อย่าไปโหยหามัน นะ มันผ่านมาแล้วเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก็อย่าไปโหยหาอย่ามาทำให้ชีวิตเราหรือความรู้สึกเรามันรันทด แล้วไป เริ่มต้นใหม่คิดใหม่ทำใหม่ ทีนี้ มันก็มีอันหนึ่งที่พระองค์ท่านบอกว่า อนาคตล่ะ มันยังมาไม่ถึงอ่ะ มันเป็นสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงไม่รู้ว่า นะ ในระหว่างที่เราใช้ชีวิตปัจจุบันอยู่มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อีก อนาคตคือสิ่งที่มาไม่ถึง คือสิ่งที่มันยังแบบว่า ไม่มีความแน่นอนอะไรทั้งนั้นเลย แต่ ทุกคนนะครับที่เป็นมนุษย์เกิดมามีชีวิตมีจิตใจเนี่ยทุกคนก็จะมีอยู่เนี่ยอดีตปัจจุบันอนาคต การที่ทุกคนมันมีความทุกข์มาก เพราะ หนึ่ง เรามีแต่คิดอดีต นะโหยหาอดีตสอง เรามีความทุกข์เพราะเราไปคาดหวังในอนาคตเราต้องการจะต้องเป็นอย่างโน้น นะอยากให้เป็นอย่างนี้ ทั้งๆที่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตน่ะมันไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเหตุการณ์ต่างๆทั่วโลกน่ะ มันยังไม่รู้เลย ฉะนั้นนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าเอ้ยท่านยังคุณยังไม่รู้อะไรเลยในอนาคตนะคุณอย่าไปคาดหวังมัน คุณอย่าไปสร้างวิมานคุณอย่าไปบอกว่าคุณต้องไอ้อย่างง้นมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นั่นคือการคาดหวัง แต่พอมันไม่สมหวังอย่างที่คุณคิดคุณก็บอกว่าเอ้ย เฟลละ เสียความรู้สึก เสียกำลังใจเพราะอะไรเพราะคุณคาดหวังว่าคุณจะต้องเป็นอย่างง้นคุณต้องเป็นอย่างนี้ในอนาคตไงฝันว่าอยากจะมีบ้านฝันว่าอยากจะมีรถฝันว่าอยากจะมีภรรยาที่ดีๆที่สวยๆฝันไปหมด นั่นแหละครับ มันบอกเกิดแห่งความทุกข์เพราะเราคาดหวังพอมันไม่ได้สมหวังดั่งใจเรา ทุกข์ ใช่ไหม ทุกคนต้องเจอ ทุกคนต้องเป็นเพราะมันเป็นเรื่องของสัจธรรมไง อดีต ของผ่านมาเพื่อนก็ต้องเจออดีต อนาคต ก็คิดถึงมันไป วาดหวังมันไปว่าอยากจะได้อย่างโน้นอยากทำอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้แต่พอมันไม่ได้ เกิดอะไรครับ เกิดความทุกข์ ฉะนั้นนะครับพระพุทธเจ้านั่นก็จะบอกว่า นะ อย่าไปหวยหาเลยอดีตมันนะ ผ่านแล้วผ่านไป อนาคตก็อย่าไปคาดหวังอย่าไปคิดว่ามันต้องเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนี้อย่าไปคิดมัน ปล่อยให้มันเป็นไปตามสภาพนะคุณต้องใช้ชีวิตให้อยู่กับปัจจุบัน นะครับ โอเค EP นี้เอาประมาณนี้ EP หน้าเรามาคำว่าใช้ชีวิตปัจจุบันจะใช้ยังไงอ่ะให้มันมีความสุขนะ จะได้จบในเรื่องของ การใช้ชีวิต ประจำวันของเรานะครับดูเหรียญก่อนเพื่อนดูเนี่ยฮะเหรียญนี้นะครับออกแบบได้สวยเหมือนกัน นะเห็นไหม เป็นพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นะครับก็คือรัชกาลที่5รัชกาลที่9นะครับการออกแบบได้สวยงามเห็นไหม เพื่อดูในเรื่องของศิลปะเพื่อดูในเรื่องของ นะงานที่เขาออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าอยากจะออกเห็นไหมครับเป็นตากรุงเทพมหานคร นะ100 ปี นะ โรงพยาบาลกลางนะครับเนี่ยคือวาระอีกวาระหนึ่งนะ ดูดิ ดูการ ออกแบบดูการอะไรเนี่ยผมว่านะเพื่อนเก็บไปแล้วเอามาดูเนี่ยไล่ๆดูเป็นวาระวาระวาระไปเนี่ยนะครับจนครบ61วาระเนี่ยเพื่อจะเห็นความ วิจิตรวิสดารของการออกแบบของเหรียญกษาปณ์ในยุคของรัชกาลที่9เนี่ย ประเภทสองสีเนี่ย ดีมากเลยนะ เพื่อนๆ โอเคครับ EP นี้เราก็ ได้ฟังในเรื่องของคำว่าอนาคต เดี๋ยว EP หน้าเราก็มาคุยกันเรื่องว่าปัจจุบันการใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขนะครับ โอเค EP นี้เอาประมาณนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ